โหทุกคนพลังงานคู่มาแรงมากๆเลยค่ะนี่ อาจารย์แม่ดีใจด้วยนะคะ คือ random ออกมาดูสิทุกคนแล้วตัดไพ่อ่ะ แล้วมันได้ไพ่คู่อ่ะ มันเป็นคู่รักต่างวัยนะ มันมีความมุ้งมิ้งน่ารักมากๆเลยไพ่คู่ขึ้นมา2ใบเลยนะคะ ซึ่งเอาตรงๆนะไพ่คู่อ่ะมันมีความแตกต่างทั้ง2ใบเลย ซึ่งอาจารย์แม่มองว่า คนที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์แม่ในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะคะถึง2คนด้วยกัน หรือบางคนนะคะที่เข้ามาชมคลิปของอาจารย์แม่ในวันนี้เนี่ยกำลังคุยกำลังคบอยู่นะคะกับคนอายุมากกว่า แล้วก็กับคนอายุน้อยกว่านะคะ ทั้งหมด2คนนะคะถ้าใช่เม้นมาเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์แม่ random ให้ว่าเป็นยังไงนะคะอีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นคู่ต่างชาติต่างภาษา อีกคนนึงเนี่ยอาจจะเป็นหนุ่มน้อยนะคะเป็นเด็กคืออายุน้อยกว่าคุณน่ะแต่อีกคนอายุมากกว่าคุณน่ะนะคะแล้วก็ มีเกณฑ์มีโอกาสสูงมากที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาลูกครึ่งหรืออาจจะเป็นคนไทยด้วยกันก็ได้นะคะแต่แน่นอนนะคะ2คู่นะคะ ไม่ใช่2คู่สิ2คนนะคะไพ่คู่ขึ้นมา2คนมีความแตกต่าง2คนมา ถ้า energy ใช่นะคะไปต่ออาจารย์แม่แล้วก็เม้นต์มาด้วยเลยนะคะว่า คุณนะคะตอนนี้คบอยู่กับคนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเม้นต์กันเข้ามาเลยมาเดี๋ยวอาจารย์แม่มา random ดูให้นะคะทุกคนนะ เป็นการ random นะคะดูดวงโดยภาพรวมใครที่นะคะเข้ามาชมคลิปอาจารย์แม่แล้วยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดแชร์กดใจกดน้อมรับคำทำนายเป็นกำลังใจให้อาจารย์แม่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะทุกคนนะวันนี้ที่คาดผมของอาจารย์แม่ดูสิคะทุกคน น่ารักมากๆเลยอ่ะ <laughs> อุ้ย พลังงาน energy นะคะ คือมันขึ้นมาแบบเป็นรักต่างวัยจริงๆอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคน พลังงานปังมาก นะคะ ตายแล้วอาจารย์แม่ขอขยี้ตาหน่อยนะคะพลังงานมันแบบ แยงลูกตาอาจารย์แม่อ่ะ เนี่ยพอไม่ได้ใส่แว่นนะคะมันก็จะมีอาการแบบแสบตานิดๆเนาะอาจารย์แม่แพ้แสงนะคะ อ่ะมาต่อเลย เนี่ยนะคะ คู่เด็กน้อย นะคะ มีความแตกต่างแต่ว่าเด็กน้อยเกเรนะแม่ต้องบอกก่อน5ใบแรกเนี่ยนะคะเป็นพลังงาน energy ของคุณที่คุณกำลังคบอยู่เนี่ยมีอายุน้อยกว่าคุณนะคะเขาคนนี้เป็นคนที่ มีอะไรนิสัยไม่ค่อยดีอะนะคะชอบเล่นเกมกับคุณหรือชอบแบบ แกล้งคุณปั่นหัวคุณนะคะแต่เขารักคุณนะเหมือนเขาแบบอยากจะไฟกับคุณเพราะว่า เขารักคุณแล้วก็อยากจะเอาชนะใจคุณอ่ะนี่ อาจารย์แม่งงมากกับหน้าไพ่อ่ะ คือมันแบบเขาจะผุบผุบโผล่โผล่จะคอยเล่นท่าเล่นเกมนะคะ แบบมีอีโก้อ่ะคือไม่พูดกับคุณตรงๆอ่ะว่าเขารักเขาชอบ เขาไม่คุยกับคุณตรงๆไม่พูดตรงๆแต่เหมือนจะมีแบบ มีกลเม็ดกลยุทธ์อะไรของเขาที่แบบมาทำให้คุณแบบ รำคาญ <laughs> หรือมาทำให้คุณงงอะไรของมันวะมันทำอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขารักคุณนะคะนี่คือ energy ของเด็กเด็กกว่าคุณเด็กน้อยนะคะทีนี้มาดู energy ของคนที่คุณคบเนี่ยที่อายุมากกว่าคุณเนี่ยไพ่แบบปังมาก บอกเลยนะไอเด็กน้อยเนี่ยคุณยังไม่ได้กินตับเขาทีนะคะคุณยังไม่ได้แซบกันนะไอเด็กน้อยเนี่ยหน้าไพ่มันขึ้นมานะแต่หนุ่มใหญ่คนที่อายุมากกว่าคุณอ่ะ คุณแซบกันแล้วนี่มันมีไพ่18บวกเห็นไหมคุณกินตับกันแล้วแล้วเขารักคุณมากโหยหาคุณมากเนี่ยไพ่ของการแบบ in love fell in love นะคะตอนนี้เนาะเขารู้สึกดีกับคุณมากแต่เขาเป็นคนที่มีอีโก้พูดน้อยไม่ค่อยพูดนะคะเป็นคนที่เน้นการกระทำคือถ้าเจอกันแล้วก็คือจู่โจมจัดหนักจัดเต็มนะคะ ก็แบบพากันขึ้นเตียงเลยนะคะ <laughs> อาจารย์แม่อ่านไพ่แบบตรงๆไม่มีหมกเม็ดไม่มีอ้อมค้อมไพ่ออกมาแบบไหนทุกคนก็เห็นนี่เป็นชุด Oracle Love Is ชุดที่2ที่อาจารย์แม่คิดค้นและออกแบบเองชุดนี้เนี่ยจะมีในเรื่อง18บวกเยอะมาก นะคะถ้าตรงใช่นะคะเม้นกันเข้ามาเลยนะคะกินตับกินแซบกันแล้วนะคะแล้วเขาถูกใจคุณมากนะคะคือแบบคุณแซบนัวแซบหลาย นะคะ <laughs> เนี่ยเขารักคุณนะคะเขาคลั่งไคล้ในตัวคุณเขาหลงในเสน่ห์ตัวคุณมากมากเลยในตอนนี้อาจารย์แม่ confirm เลยนะคะแต่ว่าคนที่อายุ มากกว่าคุณนะเป็นคนที่นิ่งไม่ค่อยพูดเน้นการกระทำนั่นเองนะคะ แต่เด็กน้อยเขารักคุณแต่เขาเป็นคนที่แบบมีความเป็นเด็กกันเนาะก็แบบอยากจะเอาชนะคุณน่ะนะคะแบบเรียกร้องความสนใจอยากให้คุณน่ะคือสนใจเขาบ้างอะไรประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ด้วยอายุนะคะด้วยวัยวุฒินะคะที่มันแตกต่างแล้วเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะเข้าหาคุณยังไงอะไรประมาณเนี้ยเขาก็เลยแบบ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> นะคะแกล้งคุณนะคะ อ่ะมาสรุปอุ้ยไพ่เด้งมาสรุปไพ่กันเลยนะคะว่า สรุปสุดท้ายแล้วนะคะคุณจะสมหวังกับคนไหนอายุมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าจะสมหวังทั้งสองคนนี้ มาดูกันนะคะคุณจะสมหวังกับคนไหนเอ่ยมาดูมาดูมาดู คนไหนนะคะที่คุณจะมีความสุขกับเขาและคุณก็จะสมหวังกับเขานะคะ5ใบนะคะ5ใบนี้เดี๋ยวมันจะฟันธงว่าคุณจะสมหวังกับเด็กน้อยหรือหนุ่มใหญ่หรือทั้งสองคนมาดูกันแม่ขอ5ใบนะคะ อุ๊ย มันสรุปไม่ได้มันต้องไปต่อ มันต้องเปิดต่อเพราะว่าอะไรรู้ไหม คือคุณทั้งสองคนน่ะนะคะจริงๆแล้วอ่ะมันมีเรื่องของ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่นอยกันอยู่นะทั้งเด็กน้อยแล้วก็ทั้งหนุ่มใหญ่เลยแต่เขาทั้งสองคนน่ะเขาแคร์คุณนะคะแล้วแต่คุณเองนั่นแหละเหมือนจะแบบ คือไม่รู้จะยังไงไม่รู้จะเลือกใครไม่รู้จะเอาใครดีอะไรประมาณเนี้ยคือแบบเด็กน้อยก็ปวดประสาทไอ้หนุ่มใหญ่ก็ติดติดติดหนึบติดแจนะคะ แล้วคุณเองอ่ะเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นคน introvert โลกส่วนตัวสูงแล้วเหมือนคุณนะเหมือนแบบยังไงอะหน้าไพ่มาอธิบายว่าคุณรู้สึกว่ามันวุ่นวายคุณแบบ อยากอยู่นิ่งๆอยากอยู่คนเดียวไปก่อนอยากใช้เวลาให้มากกว่านี้ประมาณว่า take time นะคะ คือ ฉันยังไม่อยาก action อะไรฉันไม่อยากตอบรับใครหรือยังไม่อยากชัดเจนอะไรกับใครทั้งนั้นอะไรประมาณนี้อะมาสรุปกันเลยนะคะมาสรุปกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะคะ To be continue นะคะทุกคน ติดตามกันติดตามตอนต่อไปสรุปกันนี่แหละไม่ต้องมีคลิปหน้าและเอาสรุปกันให้จบในคลิปนี้ไพ่เด้งออกมา อุ้ย ตรงๆนะ ดูเหมือนคุณจะสมหวังนะคะ ดูเหมือนคุณจะสมหวังคนอายุมากกว่า เพราะว่าคนอายุน้อยกว่าเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ เขาก็แบบ นะคะทุกคนนะเขาก็ไม่แคร์อ่ะเขาก็ไม่สนอ่ะ ถ้าคุณแบบไม่เลือกเขาคุณอยากอยู่โสดอยากอยู่คนเดียวก็เรื่องของคุณ up to you อะไรประมาณเนี้ยเขาก็แบบไปทำหน้าที่ของเขาอยู่ในโลกของเขา แต่คนที่แบบ คนที่แบบว่ามีอายุมากกว่าคุณอ่ะคนนี้อาจจะแบบ จะมีลักษณะที่ว่าอยู่ไกลกันนะ อยู่ไกลกัน นะคะ มันเป็นลักษณะที่ว่าต้องเดินทางมาเจอกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจากหน้าไพ่แม่มองแล้วนะคะ energy เนี่ยคุณจะสมหวังคนอายุมากกว่าแต่คนอายุน้อยกว่านะคะมันก็จะมีการวนกลับมาอีกไม่รู้กดมาทำไมเหมือนกันอาจารย์แม่ไม่ทราบนะคะ ไพ่มันก็แบบเนาะ มันชอบแบบมันไม่ยอมให้อาจารย์แม่จบอะ สรุปเลยเด็กน้อยยังไง อุ้ยเด็กน้อยเด็กน้อยไม่สมหวังฟันธง เพราะว่าเด็กน้อยเขาเป็นลักษณะที่ว่าเขาหล่อสวยเขาดูดีเขา no สน no care เขาบริหารเสน่ห์คนอื่นไปละลากับคนอื่นเขาก็ไม่สนใจคุณถ้าคุณไม่เอาเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะสมหวังกับคนมีอายุมากกว่านั่นเองนะคะทุกคน สนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์นะคะที่บ้านเขียวทักแอดมินเข้าไปนะทุกคนนะบ๊ายบายแล้วพบกับอาจารย์แม่ได้ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ